สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พามาเพื่อนๆมาดูสวนเกษตร ตรงนี้เป็นสวนชะอม โอ้มันโดนฝนแล้วมัน ได้แดด เพื่อนดูดิ มันแตกยอด ถ้ามันไม่ได้แดด มันไม่แตกยอดนะคะ ชะอมเนี่ย โดนฝนแล้วมันแตกยอด เนี่ย จะพาเพื่อนๆไปดูบวบค่ะที่แม่ตะวันปลูกไว้ ลูกเต็มเลยอยู่นู่น บวบแล้วก็ ขี้เหล็ก เนี่ย โอ้ ไม่ให้ดูชะอมก่อน เนี่ยมันแตกยอดเพื่อนๆดูดิคะเนี่ย นี่ค่ะยอดเต็มเลยเพื่อนเห็นไหมคะ ไปดูบวบกันดีกว่า อันนี้คือมะเขือยาวค่ะ เนี่ยเพื่อนๆแม่ตะวันปลูกไว้ เหลือกินเลยค่ะเนี่ย ปลูกไว้ไม่กี่ต้นเองตรงนู้นค่ะปลูก ชาย ของร่องชะอมพอน้ำมัน ดีดใส่ เนี่ยมะเขือยาวพันธุ์นี้ดกมากเลยค่ะเนี่ยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆดูดิเอาไปเผาไปผัดกินต้มจิ้มน้ำพริก โอ้ยกินมานานแล้วเนี่ย เต็มเลยค่ะลูกมันนี่ เห็นไหมคะ นู่นตรงนู้นมีอีก นี่ค่ะเพื่อนๆลูกบวบ เนี่ยแม่ตะวันทำค้างไว้ ให้มันค้าง ออกลูกเต็มเลยค่ะ โอ้ ลูกมัน เนี่ยทำค้างไว้อย่างเงี้ย เนี่ย เพื่อนๆ นู่นลูกมันห้อย อุ้ยเต็มเลย เนี่ยค่ะเนี่ยกำลังออกลูกเต็มเลย ดอกมันตุมๆดอกบานก็มี โอ้กำลังติดลูกเต็มเลยค่ะนู่น ห้อยลูกอยู่นู่น <coughs> เอาไม้เก่าทำซังมันไว้ โอ้ย เห็นลูกบวบแล้วดีใจ <laughs> เนี่ยค่ะเต็มเลยเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย เนี่ยค่ะลูกมัน โอ้ลูกมันจะใหญ่ไปละ เนี่ย โอ้ ตรงนี้คือขี้เหล็กนะคะ เนี่ย ขี้เหล็ก เราปลูกไว้ เป็น รั้ว เนี่ยค่ะ แล้วจะมาตัดขี้เหล็กตรงนี้กระบวบ โอ้ยเพื่อนๆดูบวบเนี่ยแล้ว แม่ตะวันก็ทำค้างบวบ แล้วก็มีขี้เหล็กด้วย เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆเนี่ยลูกมัน โอ้โหมันคงจะใหญ่ไปแล้วนะเนาะเนี่ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราปลูก เอารวมๆไป กินก็ไม่ไหวละ เนี่ยค่ะ โอ้ ลูกบวบ แล้วก็มีขี้เหล็กด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ลูกมัน <laughs> มาห้อยอยู่ตรงล่างนี่ เป็นเกษตรผสมผสานที่ทำไว้นะคะ เราทำวันละนิดวันละหน่อย แดดร้อนเราก็ไม่ต้อง ออกมาเนาะเนี่ยค่ะ แม่ตะวันหาไม้เก่าๆมาทำดูดิ มันออกลูก โอ้มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อมันมาบินเล่นกัน นี่ค่ะ อุ้ยมันกำลังออกดอกเต็มเลย ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ